ค่ะวันนี้นะคะปุ้ยจะแนะนำวิธีการซื้อของใน Panda แล้วได้เงินคืนเข้า Shopback นะคะ ซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานอาจจะใช้เวลาสักแบบ 3-4 วันอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ แล้วถ้ามันสะสมได้ 150 เราก็สามารถที่จะโอนออกมาได้นะคะ ขั้นแรกก็คือเราเข้าไปใน Shopback เนาะ ค่ะ แล้วเราก็มาที่เนี่ยค่ะ e-voucher นะคะ ส่วนลด Food Panda รับเงินคืน 20% นะคะ จากนั้นเนาะปุ้ยก็จะขอเลือกเนี่ยค่ะ มันก็จะมีคำว่ารับเงินคืน 20% จากการซื้อครั้งนี้นะคะ ซึ่งปุ้ยก็จะซื้อ e-voucher สัก 300 แล้วกันเพื่อที่จะซื้อของใน Panda สมมุติว่า วันเนี้ยเพื่อนๆตั้งงบประมาณที่จะกินใน Food Panda เนี่ยก็ลองเข้ามาซื้อ e-voucher ในนี้เพื่อที่จะได้เงินคืนนะคะ หรือว่าในระบบมันก็อาจจะมีส่วนลดนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกนะคะ ประมาณนั้นเนาะ ทีนี้ ปุ้ยเนี่ยก็จะเอาส่วนลด 300 บาทละกัน แล้วก็กดซื้อได้เลยนะคะ โดยการที่การซื้อ e-voucher เนี่ยมันจะหัก ผ่านธนาคาร กสิกรเท่านั้นธนาคารอื่นนี่ปุ้ยไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าปุ้ยทำไม่เป็นเนาะ ปุ้ยก็จะทำเป็นแต่ของกสิกรเผอิญว่าปุ้ยมีของกสิกรนะคะ ก็ใส่เบอร์โทรเราเข้าไปนั่นแหละ เสร็จแล้วปุ๊บก็กดดำเนินการนะคะ มันก็จะบอกว่าอยู่ในระหว่างดำเนินการทำรายการลูกค้าสามารถเข้าแอปพลิเคชัน K Plus ได้เลยนะคะ ปุ้ยก็ต้องเข้าไปใน K Plus ก่อนเพื่อที่จะหักเงินซื้อคูปองนี้นะคะ ค่ะ ก็มาที่หน้าแรกเนาะ มันก็จะขึ้นว่าเนี่ยค่ะMOL Payment คุณได้รับบิลใหม่จาก MOL Payment 300 นะคะ เราก็กดไปเนาะ แล้วเราก็กดชำระเงินนะคะ มันก็ให้เรากรอก รายละเอียดทุกอย่างแล้วเราก็กด Enter เรียบร้อยยืนยันนะคะ พอกดยืนยัน เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้รหัสโค้ดส่วนลดของ Panda มาเพื่อใช้ในการลดใน Panda นะคะ ประมาณนั้นเนาะ ทีนี้เราก็เข้าไปที่ Shopback นะคะ มันก็บอกว่าการสั่งซื้อเสร็จสิ้นแล้ว ตอนนี้ดีลนี้เป็นของคุณนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็กดวาง แล้วทีนี้ เราก็ ดู voucher ของเรานะคะ ดู voucher ของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนลด voucher ของเรานะคะ เราก็ไปกดคัดลอกเนาะ กดคัดลอกนะคะ กดคัดลอกเสร็จแล้วเราก็ ไปที่หน้า Shopback แล้วก็ไป Food Panda ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะก็มีการสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวปุ้ยจะเพิ่มอีกเมนูหนึ่งแล้วกันนะคะ ไม่รู้ว่ามันอยู่หรือยัง สเต็กกระทะร้อน ก็มีสันคอหมู pork chop ค่ะ นะคะ ค่ะทีนี้เราก็ มาที่ ใส่ส่วนลดตะกี้นี้นะคะ แล้วเราก็วางโค้ดเราตะกี้นี้ แล้วก็กดตกลง นะคะมันก็จะ ได้รับส่วนลด300 บาท นะคะทีนี้เราก็กด ตรวจสอบการชำระเงินนะคะ แล้วก็เราก็จะให้หักบัตรเครดิตหรือว่าหักบัตรเงินสดเป็นต้นเนาะประมาณนี้เนาะ นะคะ แล้วก็ให้หักไปแล้วเราก็กดดำเนินการต่อนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวยอดนะคะมันก็จะ เข้า อีกสักครู่นึงอะไรประมาณนี้นะคะยังไงแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็น ค่ะอันนี้ก็ได้รับเงินคืน จากการซื้อ gift voucher ตะกี้นี้แล้วเนาะพอสั่งซื้อจริงๆก็ประมาณ400ก็รู้สึกว่า เราน่าจะซื้อ400เนาะจะได้แบบ 20% 400 มันก็ เป็นเงิน80 บาทนะคะก็พลาดไปก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าก็สั่งใหม่นะคะเห็นไหมคะว่า เราอะ สามารถที่จะใช้เงินยังไงก็ได้แล้วให้ได้เงินคืนกลับมาด้วยวิธีการแบบนี้ก็ น่าจะเป็น วิธีการที่ดีสำหรับคนที่ชอบใช้จ่ายแต่ว่าตั้งงบเอาไว้แล้วเนาะถ้าใช้เงินเกินมันก็ไม่เกิดผลดีกับเรานะคะแต่ว่าถ้าเราตั้งงบเราก็จะได้เงินคืนมา ค่ะวันนี้เราก็มีเงินออมละ60 บาทนะคะเพื่อนๆลองไปทำดูเนาะ60 บาทก็เป็นเงินเหมือนกันนะคะ